Matichon Podcast.
MatichonPodcast สุพรรณได้มลายู ร่วมยึดอยุธยาเป็นราชอาณาจักรสยาม โดยสุจิตต์ วงษ์เทศ ชนชั้นนำสมัยเปลี่ยนชื่อประเทศจากประเทศสยามเป็นประเทศไทยเมื่อ 86 ปีที่แล้ว พ.ศ. 2482 สืบเนื่องถึงปัจจุบันสร้างความเชื่อใหม่ดังนี้ 1. คนไทยมีเชื้อชาติไทย สายเลือดบริสุทธิ์ ไม่เหมือนใครในโลก 2. กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทย มีดินแดนกว้างขวาง ทอดยาวลงไปทางใต้ ตลอดแหลมมลายู ตามความเข้าใจในข้อความจารึกพ่อขุนรามคำแหง 3. มาลายู 3 จังหวัดชายแดนใต้กับสตูล ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน ด้วยการอาศัยแผ่นดินพ่อขุนรามคำแหง กรุงสุโขทัยที่กว้างไกลสุดแหลมมาลายู กลุ่มชนชั้นนำในกองทัพ อาศัยเหตุดังกล่าว ยกประวัติศาสตร์บาดหมาง สร้างบาดแผลให้ชาวมาลายู 3 จังหวัดชายแดนใต้ รวมสตูล ดังนี้ 1. ดินแดนภาคใต้ตอนล่าง ไม่ใช่ดินแดนมาลายู แต่เป็นดินแดนสุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหง 2. คนมาลายูมาอาศัยดินแดนสุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งส่วนมากใช้คำรุนแรงขับไล่ให้พ้นแผ่นดินพ่อขุนรามคำแหง หลักฐานวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยและมาลายู เป็นที่รับรู้และรับรองระดับนานาชาติ มีดังนี้ 1. สุโขทัยไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกของไทย แต่เป็นรัฐเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีจารึกระบุอาณาเขตทางใต้อยู่เมืองพระบาง หรือจังหวัดนครสวรรค์ มาลายูจึงไม่ใช่ของสุโขทัย 2. จารึกพ่อขุนรามคำแหงทำขึ้นในแผ่นดินรัชกาลที่ 3 เพื่อต่อต้านเจ้าอาณานิคมจากยุโรป ข้อความในจารึกว่าสุโขทัยมีอำนาจเหนือแหลมมาลายูจึงเชื่อถือไม่ได้ 3. คนหลายชาติพันธุ์ในวัฒนธรรมมาลายู ตั้งหลักแหล่งถิ่นฐานอยู่มาลายูปัตตานี อย่างน้อย 3,000 ปีมาแล้ว ร่วมสมัยบ้านเชียงอุดรธานี ซึ่งเก่าแก่กว่าสุโขทัยนับพันปี จึงไม่ควรมีใครไล่ใครออกนอกพื้นที่ 4. รัฐปัตตานีมีหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีว่า เริ่มมีพัฒนาการเป็นบ้านเมืองขนาดใหญ่ รับฮินดู พุทธ จากอินเดีย ราว พ.ศ. 1000 วัฒนธรรมทวารวดี รุ่นราวคราวเดียวกับเมืองนครปฐม เมืองลพบุรี ซึ่งเก่าแก่กว่าสุโขทัย 800 ปี 5. คนมาลายูชำนาญการเดินเรือในทะเลสมุทร จึงเดินเรือค้าขายกับจีนและอินเดีย ในนามที่รู้จักกันดีคือศรีวิชัย 6. กษัตริย์อโยธยา อยุธยา พึ่งพาความชำนาญทะเลสมุทรจากมาลายู จึงยกย่องสองอย่าง ได้แก่ 1. ยกย่องมาลายูให้ดูการค้าทางตะวันตก แล้วแต่งตั้งหัวหน้าตำแหน่งจุฬาราชมนตรี 2. ขณะเดียวกันก็ให้ชาวมาลายูรับราชการกองทัพเรือ เรียกอาสาจาม 7. เครื่องประโคมนำเสด็จของกษัตริย์อโยธยา อยุธยา ได้ต้นแบบจากชวา มาลายู เรียกปี่ชวา กลองแขกมาลายู หรือกลองสี่ปี่หนึ่ง คือกลองในพระราชพิธี แล้วย่อเหลือปี่กลอง กระบี่กระบอง และชกมวย 8. มาลายูเป็นกลุ่มหนุนรัฐสุพรรณภูมิ มีการค้าทางทะเลกว้างขวาง แล้วมีพลังยึดอยุธยา แผ่นดินเจ้านครอินทร์ 9. การค้าขนาดเล็ก ไปตามแม่น้ำลำคลอง ชายฝั่งทั่วอ่าวไทย เป็นกิจกรรมสำคัญของมาลายู แล้วเป็นพลังให้ชุมชนโบราณเติบโตขึ้น 10. ชาวมาลายูนับไม่ถ้วน เข้าสู่ภาษาและวัฒนธรรมไทย แล้วกลายตนเป็นไทย พบทั่วไปบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาและชายฝั่งอ่าวไทย ปลดล็อกประวัติศาสตร์ไทย คำขอโทษจะยิ่งใหญ่ในความทรงจำของมวลมหาประชาชน เมื่อแปลงพลังคำขอโทษ ร่วมผลักดันปลดล็อกประวัติศาสตร์ไทย ดังนี้ คนไทยเป็นลูกผสมนานาชาติ ร้อยพ่อพันแม่ จึงมีบรรพชนร่วม และวัฒนธรรมร่วมกับคนอุษาคเนย์หลายพันปีมาแล้ว ถ้าเอาคนอุษาคเนย์ของแต่ละประเทศ ทุกวันนี้มายืนปนกัน โดยแก้ผ้าและห้ามพูด จะแยกไม่ออกบอกไม่ได้ในทันทีว่าใครประเทศไหน เพราะล้วนเป็นคนจำพวกเดียวกัน 1. ประเทศไทยมีความเป็นมา ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือยุคหิน ทั้งของผู้คนและดินแดน เป็นส่วนหนึ่งของสุวรรณภูมิ ในอุษาคเนย์อย่างแยกออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นไทยและอุษาคเนย์จึงมีบรรพชนร่วมกัน 2. ไทยมีคาบสมุทรอยู่เกือบกึ่งกลางภูมิภาคอุษาคเนย์เป็นจุดนัดพบทางการค้าและสงครามของคนนานาชาติพันธุ์ จากตะวันตกถึงตะวันออก นอกจากนั้นแต่ละรัฐมีพื้นที่มาก มีคนน้อย ต่างต้องการผู้คนเพิ่มเติม เพื่อผลิตอาหารและกิจกรรมอื่นๆ ทำให้มีประเพณีกวาดต้อน โยกย้ายถ่ายเทผู้คน ในการสงครามสม่ำเสมอ เข้าสู่ระบบเกณฑ์แรงงาน ยิ่งทำให้ต้องผสมผสานกันมากขึ้นกับนานาชาติพันธุ์ ร้อยพ่อพันแม่ สงครามสมัยก่อนๆ ต้องการคนไม่ต้องการดินแดน 3. คนพื้นเมืองดั้งเดิมของอุษาคเนย์เป็นเครือญาติบรรดาคนซึ่งอยู่ที่นี่บริเวณประเทศไทยปัจจุบันอาจพูดตระกูลภาษาต่างๆได้แก่ มอญ เขมร ชวามาลายู ม้ง เมี่ยน แต่นานไปเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆจนต้องตกอยู่ในอำนาจของภาษาและวัฒนธรรมไทย ไต ต่อจากนั้นบางกลุ่มซึ่งมีมาลายูอยู่ด้วยทยอยกลายตัวเองเป็นคนไทย เริ่มแรกของคนไทยพบสมัยอโยธยาราว 800 ปี เรือนพ.ศ. 1700
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ